ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับครับ ครับ ช้างที่เขาชีจันทร์นะครับ อันนี้เป็นพังใบเฟิร์นนะครับเป็นพังใบเฟิร์น เป็นแม่ของ เป็นแม่ของพังแม่โมนะครับอันนั้นพังประกายแก้วครับเป็นน้องของพังใบเฟิร์นนะครับ ครับ ครับ ก็มาอยู่ที่เขาชีจันทร์นะครับอยู่ห่างกันก็ประมาณยี่สิบกิโลได้นะครับ วันนี้ก็ฟานเขาก็จะแก้ไปอาบอาบน้ำนะครับแก้ไปอาบน้ำ ก็ ข่าวว่า แม่ใบเฟิร์นจะกลับบ้านนะครับ จะกลับสุรินทร์นะครับ จะกลับสุรินทร์ในวันที่เก้านะครับวันที่เก้ากันยานี่ครับ ครับช่วงนี้ก็ เราก็ผ่านมาก็เลยมาอัปเดตให้ แม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นกันนะครับ นี่ครับที่เห็นโฉมหน้าโฉมตานี่ก็เป็นพัง ใบเฟิร์นนะครับแม่ใบเฟิร์นครับ ครับโฉมหน้าโฉมตานี่ก็เป็นพังประกายแก้วนะครับ เดินตามกันไปนะครับ ที่จะไปอาบน้ำนะครับ จะพาไปอาบน้ำ ครับ ก่อนจะไปอาบน้ำก็ต้องเลาะเล็มกินหญ้าก่อนนะครับอืม ก็ไม่ว่าเชือกไหนแล้วครับ เรื่องอาบน้ำไว้ทีหลังนะครับเรื่องกินต้องไว้ก่อนฮะ อันนี้ก็ ติดกันมากรักกันมากนะครับ อยู่ด้วยกันครับ ก็ หลายปีครับ ช้างเป็นสัตว์สังคมนะครับอยู่ที่ไหนก็ รักกันทุกเชือกนะครับ เป็นช้างเพศเมียนะครับ นี่ครับ ช้างเพศเมีย ถ้าช้างเพศผู้นะครับ ก็จะรักกันเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่เข้าใจกันกับช่วงที่ว่า ก็ช่วงที่ว่าไม่ ตอนที่ตกมันนี่ครับ ตอนตอนที่ตกมันเขาก็จะไม่รู้จักกัน ตอนนั้นเขาเขาจะเป็นบ้า ตอนนั้นแหละครับ ตอนนี้ฟานก็กำลังจะทำการอาบน้ำให้นะครับ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันกันอย่างนี้แล้วครับ ธรรมดานะครับ ช้าง ตกงานไม่มีงานก็ อย่างนี้แหละครับช่วงนี้เป็น เป็นช่วงวิกฤตโควิดนะครับ หมายว่าที่ไหนที่ไหนก็ยากลำบากกัน ทุกที่แล้วครับ หมายว่าที่ไหนที่ไหนแล้วครับ นี่จะกลับไปบ้านก็ไม่รู้จะทำยังไง เออเรื่องหญ้าเรื่องอะไรก็ก็ พูดถึงเรื่องหญ้าก็ไม่สมบูรณ์เท่าภาคตะวันออกแล้วครับ เพราะเป็นภาคอีสานก็ต้อง ทำใจนะครับไปถึงภาคอีสาน ก็จะมี เพจดังเขาไปช่วยเหลือบ้าง ขนสับปะรดจากแถวภาคตะวันออกนะครับไป ไปให้ ก็พอได้กินประทังไปครับ ไม่ไม่ถึงกับอิ่มแล้วครับพอกินพอประทังประทัง ไม่เหมือนอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่นี่ก็จะได้กินอิ่มกันนะครับ แต่ก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องจำเป็นนะครับเพราะว่า ต้องกลับบ้านเกิดนะครับ อยู่ที่นี่ก็นานหลายปี เมื่อมีวิกฤตอย่างนี้ก็ ก็จะอยู่ไม่ได้ก็ เหตุผลที่จะต้องกลับก็มี ครับมีอยู่ครับ เพราะว่ามีคุณ คุณยายไม่สบายอยู่ที่บ้านนะครับ คุณยายไม่สบายอยู่ที่บ้านก็เลยต้องกลับไปดูแลกันนะครับ ก็เป็นลูกเป็นหลานก็ ธรรมดาของมนุษย์นะครับ ต้องดูแลกันนะครับตอนตอนเข้าตอนตอนแก่นะครับ ครับต้องกลับไปดูแล ยายนะครับไม่สบายนะครับ ถ้าไม่งั้นก็คงไม่ไม่ทันอยากกลับหรอกครับก็ ถึงจะวิกฤตโควิดยังไงก็ต้องอยู่กันอย่างนี้เพราะว่าที่นี้มันอาหารมันสมบูรณ์ แต่ว่าไปที่บ้านอาหารไม่สมบูรณ์แล้ว ก็จำเป็นต้องกลับมาครับเพราะว่า สาเหตุนะครับคุณยายไม่สบายต้องกลับไปดูแลคุณยายนะครับ กลับจากนี้ไปก็ต้องไปกักตัวอีกครับกักตัวที่บ้านอีกสิบสี่วันครับ กักตัวที่บ้านอีกสิบสี่วันก็ต้อง เตรียมอาหารจากนี้ไปนะครับอืม ก็ต้องเตรียมอาหารจากนี้ไปมีต้นสับปะรดขนไปด้วยนะครับ เพื่อจะไปสำรองกินเพื่อจะ เผื่อว่าเราจะ ออกไปหาอาหารทางอื่นไม่ได้ เพราะเราต้องโดนกักตัวครับ ครับ ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็พังใบเฟิร์นนะครับเนี่ย เขาก็เปิดช่องเป็นของตัวเอง เดี๋ยวจะ อ่า ร้านๆเขาจะมาฝากนะครับให้ แม่ๆได้ ได้ทราบกันนะครับ ครับตอนนี้ก็จะพาไปเข้าร่มนะครับ เนี่ยครับเดิน จูงตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็เดินตามนะครับเพราะว่า เขารักกันมากครับ ติดกันนะครับ ช้างเป็นสัตว์สังคมนะครับอยู่ที่ไหนก็ติดกัน อย่างนี้นะครับ เชื่อฟังฟานฟานเขาก็เรียกไปเขาก็เดินไปนะครับ ชื่อพังใบเฟิร์นนะครับ ตัวหน้านะครับ เดินชื่อพังใบเฟิร์นตัวหลังก็ เป็นพังประกายแก้วครับ พังประกายแก้ว จะกลับสุรินทร์นะครับกลับสุรินทร์เมื่อจะกลับสุรินทร์ในวันวัน วันที่เก้านะครับเก้ากันยา วันนี้ก็สองกันยาครับ ครับ พาไปเข้าร่มนะครับ ครับ พาไปเข้าร่ม พักที่ร่มนะครับ ครับพอไปพักที่ร่มร่มก็ ไม่ค่อยจะใหญ่เท่าไหร่นะครับ ครับ พังใบเฟิร์นกับพังประกายแก้วนะครับก็ รักกันมากนะครับ รักกันมากมีเสียงอ้อนนะครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ